ที่นี่ในช่วงของสถานการณ์โควิด-19 เนี่ยอีกหนึ่งกำลังสำคัญที่ช่วยอำนวยความสะดวกต่างๆนอกเหนือจากทีมบุคลากรทางการแพทย์นั่นก็คืออสม.แล้วก็เจ้าหน้าที่ทางสาธารณสุขต่างๆนะคะทางรองนายกรัฐมนตรีแล้วก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขค่ะก็เดินทางไปยังโรงพยาบาลเบตงค่ะให้กำลังใจอสม.มอบนโยบายการปฏิบัติงานให้เจ้าหน้าที่ในการที่จะดูแลพี่น้องประชาชนค่ะ จากการที่นายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขพร้อมด้วยนายศักดิ์สยามชิดชอบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมได้ลงพื้นที่เยี่ยมให้กำลังใจบุคลากรทางการแพทย์เจ้าหน้าที่สาธารณสุขและอสม.ที่โรงพยาบาลเบตงอำเภอเบตงจังหวัดยะลาได้ประชุมติดตามสถานการณ์โควิด-19 ในพื้นที่มอบนโยบายและก็แนวทางปฏิบัติงานให้กับบุคลากรสาธารณสุขโดยมีแม่ทัพภาคที่4เลขาธิการสอบต.และผู้ว่าราชการจังหวัดยะลาให้การต้อนรับค่ะ นายอนุทินชาญวีรกูลกล่าวว่าขอให้พี่น้องประชาชนเข้ารับการฉีดวัคซีนอย่างทั่วถึงทั้งเข็ม1เข็ม2แล้วก็เข็ม3เพื่อให้เกิดภูมิคุ้มกันหมู่ป้องกันการติดเชื้อแบบครอบจักรวาลใช้ชีวิตด้วยความระมัดระวังลดการติดเชื้อลดการเสียชีวิตควบคู่กับมาตรการขับเคลื่อนเศรษฐกิจรองรับเปิดการท่องเที่ยวในพื้นที่นะคะ โดยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมตั้งเป้าหมายว่าจะเปิดเที่ยวบินปฐมฤกษ์สนามบินเบตงให้บริการเชิงพาณิชย์อย่างเป็นทางการภายในวันที่ 28 กุมภาพันธ์ 2565 นี้ค่ะซึ่งอำเภอเบตงก็จะกลายเป็นจุดหมายปลายทางสำคัญที่นักท่องเที่ยวแล้วก็นักลงทุนจะเข้ามาแล้วก็อาจจะมีการปรับขนาดโรงพยาบาลเบตงให้มีขนาดใหญ่ขึ้นเพื่อจะรองรับการท่องเที่ยวในอนาคตด้วยตัวแทนอสม.อำเภอเบตงก็ได้กล่าวขอบคุณรองนายกรัฐมนตรีที่ให้การสนับสนุนอุปกรณ์สิ่งของเวชภัณฑ์ทางการแพทย์แล้วก็ยืนยันว่าจะต่อสู้ด้วยใจอาสาจนว่าสถานการณ์วิกฤตครั้งนี้จะผ่านไปด้วยกันค่ะ
ส่วนเรื่องการเปิดสนามบินเบตงนะคะให้บริการเชิงพาณิชย์อย่างเป็นทางการนั้นนะคะนายศักดิ์สยามชิดชอบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมเปิดเผยว่าผลจากการประชุมรวมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องและก็ผู้ประกอบการนะคะจะทำการเปิดท่าอากาศยานเบตงรองรับการเปิดให้บริการเที่ยวบินพาณิชย์อย่างเป็นทางการภายในวันที่ 28 กุมภาพันธ์นี้ค่ะโดยขณะนี้เนี่ยอยู่ระหว่างการพิจารณาค่าโดยสารโดยอยู่ในความให้อยู่ในความเหมาะสมนะคะคุมทุนของสายการบินค่ะยืนยันไม่มีปัญหาเรื่องน่านฟ้าของประเทศเพื่อนบ้านในการร่อนลงจอดนะคะเชื่อว่าสนามบินเบตงจะกลายเป็นศูนย์กลางการบินที่เชื่อมโยงการเดินทางจากประเทศมาเลเซียและก็สิงคโปร์สู่การท่องเที่ยวในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้และก็ในภูมิภาคต่างๆของไทยในอนาคตด้วยค่ะขณะนี้นะขณะที่ในวันเปิดเที่ยวบินปฐมฤกษ์จะเชิญนายกรัฐมนตรีมาเป็นประธานในพิธีเปิดนะคะซึ่งคาดว่าจะไม่เกินวันที่ 28 กุมภาพันธ์นี้ค่ะ ด้านผู้อำนวยการท่าอากาศยานนราธิวาสปฏิบัติหน้าที่ผู้อำนวยการสนามบินเบตงกล่าวว่าสำนักงานการบินพลเรือนแห่งประเทศไทยได้มอบใบรับรองการดำเนินงานสนามบินสาธารณะ PAOC ให้แก่ท่าอากาศยานเบตงในเส้นทางการบินใหม่ของประเทศไทยหาดใหญ่เบตงหาดใหญ่และก็ดอนเมืองเบตงดอนเมืองซึ่งเป็นเอกสารยืนยันมาตรฐานความปลอดภัยและก็ความพร้อมของท่าอากาศยานเบตงทำให้ท่าอากาศยานเบตงนะคะสามารถให้บริการแบบสาธารณะได้ตามกฎหมายตั้งแต่นี้เป็นต้นไปค่ะ
ค่ะ
สนามบินเบตงนะคะใช้งบประมาณก่อสร้างประมาณ 1,900 ล้านบาทโดยมีความยาวรันเวย์ 1,800 เมตรสามารถรองรับเครื่องบินขนาดสูงสุด ATR 72 และก็เครื่องบิน Q400 ที่มีความจุผู้โดยสารประมาณ 80 เทนังค่ะ และก็มีแผนจะขยายความยาวของรันเวย์เป็น 2,100 เมตรเพื่อรองรับเครื่องบินขนาดใหญ่ได้เพิ่มขึ้นในอนาคตด้วยค่ะ
ก็คาดว่าไม่เกินวันที่ 28 กุมภาพันธ์นี้นะคะก็จะมีการเปิดฉายสนามบินเบตงอย่างเป็นทางการมุดไม้แหล่งท่องเที่ยวไหมนะคะของพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ใต้สุดสยามเมืองงามชายแดน
อืม อืม ค่ะ
ก็จะเป็นการกระตุ้นการท่องเที่ยวแล้วก็เศรษฐกิจในพื้นที่ด้วยนะคะแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยก็เหมือนกับเราเพิ่ม
อืม
เรื่องของช่องทางให้กับนักลงทุนเนี่ยได้มีโอกาสเข้ามาลงทุนในพื้นที่มากขึ้นยิ่งด้วยนะคะ
ค่ะ อืม